โอ้อ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ๋ยนะจะมีอ่ารถมาจอดเพื่อจะถ่ายรูปเลยฮะเซลฟี่ กับจุดจุดนี้นะ แต่เลี้ยวลงไปบนด้านล่างนะฮะจะอ่อนซ่อนด้วยถนนที่มองไปไกลๆมองไปไกลๆ สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกทุกท่านครับผมนะฮะบาโบโซราเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้อยู่ที่เขตพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยพี่น้องเด้อนะฮะมุ่งหน้าไปทาง จังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าออกจากตัว อ่าเส้นทางที่จะเข้าไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะตรงมาทางพี่ถนนหมายเลขสิบสอง มุ่งหน้าไปจังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมน้ำบ่าวโบเด้ ตอนนี้บ่าวโบก็ถือว่าอยู่บนถนนหมายเลขสิบสองเนาะพี่น้องเนาะด้านบนบ่าวโบนี่จะเป็นเส้นทางที่จะ เข้าไปตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับไปอ่าร้อยเอ็ดนะฮะตรงลานลางเนาะ บ่าวโบก็จะรีวิวไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะไปฮอดเส้นทางเขาขาดนะฮะพี่น้องในเบื้องได้เห็นได้รับชมกับเส้นทางของเมืองไทยนะฮะเส้นทางนี้บอกเลยว่าเป็นเส้นทางที่ยาวเนาะพี่น้องเนาะ จากมุกดาหารไปที่ชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยจังหวัดตากกันเอง โอ้โห พี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะ ธรรมชาติล้วนๆเลยเนาะท่านผู้ชมนะฮะถือว่าบาโบก็ถือว่าออกจาก ตัวเขตของในตัวเมืองกาฬสินธุ์นะฮะจะมุ่งหน้าไปมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขสิบสองนะฮะท่านผู้ชมนะฮะจากมุกดาหารไปจังหวัดตากเนาะพี่น้องเนาะชายแดนอ่า อ่าสะพานมิตรภาพเมียนมาเนาะพี่น้องเนาะไทยเมียนมานะฮะ มองไปมุมนี้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยป้าโท ถนนเด้เนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ถนนที่บอกอะไรเลยว่าสวยงามนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงยี่สิบนาทีแล้วนะฮะบาวเองจะเดินทางไป จังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าจากจุดนี้เนี่ยครับ ยังอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ บาวโบจะมุ่งหน้าไปทางอำเภอเนี่ยฮะกุชินารายเนี่ยในเขตพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็จะเดินทางไปต่อ อ่าที่จังหวัดมุกดาหารบาวโบจะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับเป็นบางช่วงบางตอนเด้อทุกท่านเลยนะฮะ จากตัว อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะถนนเส้นนี้หมายเลขสิบสองนะครับไปฮอดจังหวัดมุกดาหารก็เกือบเกือบ ร้อยสิบกว่ากิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะร้อยสิบห้าว่าหรือว่าเท่านั้นนี่แหละโดยประมาณนะฮะ แต่ว่าถนนเส้นนี้นะถนนหมายเลขสิบสองนี้นะฮะก็ถือว่าจากมุกดาหารไปสิ้นสุดอยู่ที่ สะพานมิตรภาพนะฮะชายแดนไทยเมียนมานะฮะเป็นระยะทางทั้งหมดนะเจ็ดร้อย สิบกว่ากิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะเกือบสิบเกือบเจ็ดร้อยสิบสามกิโลเมตรนะฮะจากมุกดาหารไป จังหวัดตาก แต่วันนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศในช่วงของกาฬสินธุ์นะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะไปที่จังหวัดมุกดาหารให้ทางผู้ชมได้เบิ่งได้รับชมนะฮะก็ถือว่าเป็นระยะทางเกือบๆอ่า หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเมตรพี่น้องเอ๋ยนะฮะสองข้างทางก็จะมีแค่ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติที่บอกเลยว่าโอ้โหเนี่ย สำหรับนักเดินทางบอกเลยว่ามักแน่นอนนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยก่อนจะมาถนนเส้นนี้เนี่ยก่อนจะมาถนนเส้นนี้ต้องเติมน้ำมันให้ได้หลายเนาะเพราะว่าจะบ่เห็นปั๊มน้ำมันสองข้างทาง และก็จะบ่มีวัดลานมินิมาร์ทและก็จะมีแค่บ้านผู้คนนั่นเองและก็ต้นไม้เนาะซะส่วนหลายเป็นถนนลาดยางนะสี่ช่องจราจรสองฟากฝั่งเนาะพี่น้องป้าโธ่เอาเดินทางไปนำมาบทต่อเลยก็แล้วกัน ตามไปบอกทางอำเภอโพนทองเลี้ยวขวาเนี่ยฮะ แล้วก็ไปทางกุชินารายเลี้ยวซ้ายพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่ก็ถือว่า บ่าวเองกับมอนในเขตพื้นที่ของเส้นทางที่จะเลี้ยวไปกุชินารายโพนทองฝั่งนี้จะไปอ่าน่าจะไปร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีของบ่าวโบเด้ ที่ได้มาเห็นหลายๆเส้นทางของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทาง อาจจะบอกได้ว่าสวยงามอีกเส้นหนึ่งทางนะฮะ อำเภอหนองสูงสามสิบสองกิโลเมตรอำเภอคำชะอีอีกสี่สิบห้ามุกดาหารจากจุดนี้เจ็ดสิบหกกิโลเมตรจะเดินทางไปฮอดเนาะ จะมีความงามและก็จะมีความตื่นเต้นอีหยังแหละภายในหน้าเดี๋ยวบาวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะฮะ เขาขาดเนาะพี่น้องเนาะเขาขาดเป็นเขาที่เพิ่นจะ อ่าเจาะนะฮะเจาะแล้วก็ระเบิดเป็นเส้นทางผ่านเนาะเปิดทางผ่านให้เป็นเส้นทางไปยังมุกดาหารนั่นเอง โอ้พี่น้องเอ้ยเนี่ยฮะ กาฬสินธุ์ชิดซ้ายว่าซั่นนะฮะ ถ้าสิเข้าไปทางกาฬสินธุ์เนาะ ตรงไปไปคำชะอีว่าซั่น ห่วย จังไหนเนาะ คำชะอีตรงไปกาฬสินธุ์ชิดซ้าย โอ้พี่น้องเอ้ยนะฮะเบิ่งเอาเด้อถนนประเทศไทยป๊าดโธ่ อ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยนะฮะ อ่อนซ่อนประเทศไทย หนึ่งสองสามสี่โอ้ฟังดูก็มีอีกพี่น้องเอ้ยนะขึ้นสะพานไปเนี่ยเสาไฟกับมีตลอดเส้นทางเลยนะค่ำคืนเดี๋ยวถ้ามาผมมายังค่ำคืนถ้าเพิ่นเปิดไฟเดี๋ยวจะลงไปถ่ายภาพบรรยากาศตอนที่เพิ่นเปิดไฟมาให้เบิ่งหรือให้ตัวเองเบิ่งแล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งนำแน่นะเนาะ เอา บาบูจะไปถึงหรือจะไปผิดก็ลองเบิ่งกันแล้วกันนะฮะอือหือ ป๊าดถนนดีออนซ่อนอีหลีพี่น้องเอ้ยนะประเทศไทย ถ้าผู้ใดบ่มาก็สิบ่ฮู้เนาะว่าประเทศไทยเพิ่นเจริญขนาดใดนะฮะพัฒนาการเดินทางนะฮะขนส่งคมนาคมนะฮะถนนเส้นทาง ดีตลอดเส้นทางเหนือและก็ใต้ เหนือกลางอีสานใต้เนาะพี่น้องเนาะ เอา อีกบ่โดนบ่ไกลนะมีอีกหนึ่งไฮไลท์บ่าวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนั่นก็คือ เขาขาดนั่นเองโอ้ยอ่อนซ้อนหลายนะเอาไป ไปนำบ่าวโบอีกที่หนึ่งเลยก็แล้วกันนะฮะ แค่เบิ่งถนนแค่เห็นถนนกะมีเสน่ห์กะมีความสุขแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบเองก็ถือได้ว่า อ่าไปหลายๆเส้นทางเนาะพี่น้องเนาะ ไปหลายๆจุดไปหลายๆหม่องนะฮะ ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศเอ้าฝั่งซ้ายมือบ่าวโบจะเป็นเส้นทางเดิมบ่เนาะหรือเป็นเส้นทางใดนะฮะ เส้นทางหมายเลขสิบสองเดิมบ่เนาะนะฮะฝั่งนี้อาจจะเป็นถนนตัดใหม่ก็ว่าได้นะฮะนี่แหละสิ่งที่บ่าวโบอยากให้เบิ่งเบิ่งเอาติล่ะ เพิ่นยังเก็บอนุรักษ์เส้นเดิมเส้นเก่าไว้อยู่เด้นะฮะพี่น้องเพิ่นจะสร้างเส้นใหม่แล้วเพิ่นจะ บ่ได้แบบว่าปิดเส้นทางเก่าเพื่อบ่ให้สัญจรแต่ดังใดเป็นทั้งสิ้นนะเก็บไว้ ให้ลูกหลานได้เห็นได้เบิ่งได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะว่าเส้นเก่าจุดใดเส้นใหม่เป็นจังได อื้อหือ โอ้สะพานกับรถตัวหม่องนี้บ่าวโบนึกว่าแม่นอีหยังเนาะพี่น้องอย่างอลังการเลยนะฮะ อำเภอหนองสูงนะฮะอำเภอกุฉินารายณ์ ด้านหน้านี่มันอีหยังเนาะ อ๋อเพิ่นจะมีการสร้างนะฮะซุ้มประตูเด้ ซุ้มประตู อ๋อ อ่ะถนนนี่บอกกันเลยว่า ออนซ่อนแห้งอีหลีนะฮะออนซ่อนหลายเนี่ยฮะ สะอาดนะดูเบิ่งแบบมีชีวิตชีวานะท่านผู้ชมนะฮะ บ่เชื่อก็ลองเบิ่งนำบ่าวโบเด้อถ้าบ่เชื่อนะฮะนะ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วนี่ อันนี้บ่เนาะที่ว่าเพิ่นว่าเขาขาดนะฮะ แม่นบ่เนาะหรือบ่แม่น โอ้อันนี้แหละคือเขาขาดพี่น้องเอ๋ย ที่เพิ่นเจาะเนาะระหว่างสองฝากฝั่งโอ้ ปาโธ่ โอ้อ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ๋ยน่าจะมีอ่ารถมาจอดเพื่อจะถ่ายรูปเลยฮะเซลฟี่ กับจุดจุดนี้นะ แต่เลี้ยวลงไปเบื้องด้านล่างนะฮะจะอ่อนซ่อนด้วยถนนที่มองไปไกลๆมองไปไกลๆ อือหือประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวบ่าวโบจะเดินทางไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆนะฮะ จนไปฮอดในเขต อ่าจุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อของถนนหมายเลขสิบสองเนาะพี่น้องเนาะในเขตพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารนั่นเอง เพลิดเพลินนะฮะท่านผู้ชมครับเพลิดเพลินกับการเดินทางนะครับ มองเห็นภูเขาเนาะ มองเห็นป่าไม้ก่อนหน้าที่บ่าวโบเดินทางไปในเขตพื้นที่ จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอนะฮะ สวนผึ้งนะฮะ ตำบลตะนาวศรีเนาะพี่น้องเนาะ เขตพื้นที่จังหวัดราชบุรีก็เป็นธรรมชาติเนี่ยมามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นถนนที่เป็นถนนอ่าถนนหลักเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าก็จะมองเห็นธรรมชาติต้นเนี่ยต้นไม้เนี่ยข้างทาง จะสังเกตเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยเพิ่นจะอนุรักษ์เนี่ยอนุรักษ์เพิ่นจะบ่ทำลายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แดนฮอมมาฮอดบ่โดนบ่ไกลนะพี่น้องเอ้ยนะจะมีปั๊มน้ำมันใหม่นะฮะบ้านคำชะอีเนาะพี่น้องเนาะเป็นปั๊มน้ำมัน พี ที นะฮะบนถนนหมายเลขสิบสองมุ่งหน้าไปทางมุกดาหาร มีปั๊มน้ำมันอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ ไผว่าบ่มีปั๊มน้ำมันตอนนี้มีแล้ว จากจุดนี้ก็เกือบสี่สิบกิโลเมตรนะครับฮอดจังหวัดมุกดาหารจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ทางเส้นฝั่งด้านนี้ โอ้ ประเทศไทยพี่น้องเอ้ยนะฮะ จากบอกเลยว่านะฮะว่าถนนประเทศไทยนะถ้าเพิ่นมีการตัดใหม่เฮ็ดใหม่นะเพิ่นจะออกแบบใหม่สำรวจพื้นที่ใหม่แล้วก็เบิ่งพื้นที่นะเพิ่นจะบ่เอาถนนเส้นเก่าเส้นเดิมมา เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดไปทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะ อ่าบ้านบ่าวเคยอยู่นะเพิ่นจะเอาถนนเส้นเก่าเส้นเดิมแล้วก็ลาดยางเฮ็ดอย่างนี้แหละเพิ่นเฮ็ดเป็นทางแบบว่าเสียค่าธรรมเนียมนะแบบนี้ก็มีนำแนวพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้คุณนะ อ๋อถนน ยาวไกลสุดสายตาพี่น้องเอ้ยประเทศไทย เบิ่งอันน้ำบาโบเด้อนะฮะเบิ่งอันน้ำบาโบเด้อเนี่ย ว้าว ตามป้ายบอกทางอำเภอคำชะอีเนี่ย ไปทางด้านซ้ายเนี่ยตรงไปมุกดาหาร โอ้ คำชะอีคำชะอี นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อพี่น้องเอ๋ยนะถนนดีเนี่ย บ่ว่าเส้นใดไปทางไหนก็ดีตลอดเส้นทางก็ยังให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ เนี่ย ตามที่เราได้ไปได้เห็นนะก็ หลายๆเส้นทางนะครับบ่ว่าเส้นทางใต้ทางเหนือทางไหนก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยมันก็ถือว่า มีหน่วยงานดูแลอย่างดีเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่เอาใจใส่นะฮะเอาใจใส่เบิ่งแยงนะฮะว่าจุดใดเกิดการชำรุดเพิ่นก็มีการซ่อมแซมนั่นเนาะพี่น้องเนาะ จากจุดนี้นะไปมุกดาหารอีกสามสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับไปอำเภอธาตุพนมอีกเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตร โอ้ ตอนนี้บาโบกับเขาไม่ในเขตของหมู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้เส้นทางที่จะไปก็ถือว่า อีกยี่สิบเก้ากิโลเมตรนะฮอดมุกฮอดมุกดาหาร แล้วก็จะมาเห็นปั๊มพี่ที่อีกอยู่ด้านซ้ายมือของบาโบเลี้ยวๆเข้าไปเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย พัก ผ่อนจะข้าวกันเด้อพี่น้องขออนุญาตเข้าไป ปั๊มน้ำมันจักหน่อยก่อน อ๋อ ตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาในเขตของ จังหวัดมุกดาหารแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะด้านหน้าของบาโบจะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยัง ดงหลวงนะฮะนครพนมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบาโบจะตรงไปทางถนนหมายเลขสิบสองคือเก่านะฮะ นี่คือสัญญาณไฟแดงก็ต้องหยุดนะครับท่านผู้ชมครับ ไฟเขียวแล้วจึงค่อยไป ยังอยู่ในถนนหมายเลขสิบสองคือเก่าท่านผู้ชมครับมุ่งหน้าไปทาง จังหวัดมุกดาหารนะฮะบาโบเองก็ที่ว่ารีวิวอาจจะบ่เก่งเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะก็รีวิวได้ตามอ่าสไตล์ของบาโบนะฮะท่านผู้ชมอย่าฝ่าเบื่อฝ่านายบาโบกันแล้วกันเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกทีนึงนะฮะจนฮอดเขตที่บาโบจะรีวิวเนาะพี่น้องเนาะใกล้สุดเลย โอ้ย้ายข้ามถนน เบ้ย บาโบเห็นแล้วก็อ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ยนะฮะ ถือได้ว่าถนนเส้นนี้นะจะเชื่อมต่อไปหา สะพานมิตรภาพไทยลาวคนได้พี่น้องเอ้ยนะ ข้ามไปยังแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ของลาวเนี่ยฮะแต่ว่าบ้านบาโบก็อยู่เป็นอยู่เมืองอยู่ประเทศลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบาโบอยู่เป็นอยู่ทางอ่าฝั่งลาวใต้เนาะพี่น้องเนาะบาโบอยู่ฝั่งปากเซ่นะฮะติดกับอุบลนะฮะส่วนสะหวันนะเขตนี่ก็ก็ถือว่าอ่า ต้องเดินทางไปอีกไกลเนาะจังสิฮอดบ้านบาโบนะเกือบหลายร้อยกิโลเมตร คือกันเนาะจังสิฮอดทางปากเซ่อันนี้เป็นบ้านคำเพิงนะฮะพี่น้องครับ โอ้อ่อนซ่อนนี่ถนนดีครับเลย สะอาดนะฮะเบิ่งมีชีวิตชีวานะฮะเบิ่งบ่เศร้าหมอง นี่ฮะไผว่าประเทศไทยเศร้าหมองเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ อือหือ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า โอ้ พี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนอีกบ่ไกลพี่น้องเอ้ยแปดกิโลเมตรมุกดาหาร นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยนะฮะติดแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ ฝั่งด้านนั้นไปก็เป็นฝั่งลาวแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่แหละคือ สิ่งที่บาวโบเอง เหมือนจะได้ใกล้มาถึงบ้านเจ้าของแล้วเด้อนะฮะเก็บภาพบรรยากาศไว้นะฮะตอนตัวเองเดินทางนะเก็บภาพบรรยากาศไว้นะฮะยามใดยามใดบาวโบก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาเห็นก็ได้มาสัมผัสก็ได้เดินทาง นี่คืออีกหนึ่งเส้นทางที่มาเห็นแล้วก็อยากเก็บภาพนี่ บันทึกความทรงจำนะฮะทางชมทางไหนที่เคยมาเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากสวัสดีทักทายนะฮะทุกท่านนะฮะที่อยู่ทางจังหวัดมุกดาหารนำเด้อนะฮะมาฮอดแล้วมื้อนี้ก็ถือว่า อีกสิบสามกิโลเมตรพี่น้องเอ้ยนะจะฮอด สะพานมิตรภาพเนี่ย อ่าไทยลาวเนาะพี่น้องเนาะแห่งที่สองนะฮะมุกดาหารสุวรรณเขตนะฮะ มุกดาหารสวรรณเขต แขวงสวรรณเขตและก็จังหวัดมุกดาหารนั่นเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดมุกดาหารหมูหันแก่งกระเบาว่าสันป้าโต แก่งกระเบานี่อยู่มุกดาหารเด้อว่าสัน นี่คือเขตพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารแล้วพี่น้องเอ๋ยนะจากหมู่บ้านนี่บ่าวโบเดินทางมาจากสมุทรปราการเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าพักผ่อนอยู่ที่ อ่าค่ำคืนอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยฮะก็ถือว่าตรงมาอีกที่หนึ่งผ่าน อ่าบ้านไผ่นะฮะแล้วก็มาสารคามประบือนะฮะแล้วก็มากาฬสินธุ์นะฮะยางตลาดเนี่ยไก่ย่างแซ่บนัวเนาะแล้วก็เดินทางมาต่อเนี่ยที่จังหวัดมุกดาหารบนถนนหมายเลขสิบสองแห่งนี้นะฮะ โอ้ พี่น้องทุกท่านเอ๋ยนะฮะคลิปนี้บาโบเดินทางมาจุดนี้แล้วนะครับรีวิวจนมาจังหวัดมุกดาหารเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางนะครับบางช่วงบางตอนของถนนหมายเลขสิบสองนะฮะ จากกาฬสินธุ์นะจนมาเขตพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารพี่น้องเอ๋ยนะฮะเลี้ยวซ้ายไปทาง นครพนมนะฮะสะหวันนะเขตนะฮะตรงไป มุกดาหารถนนหมายเลขสิบสองนะฮะเลี้ยวขวาไปทางจังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห นี่ก็คือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่บาโบเองได้บันทึกไว้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บบันทึกความทรงจำท่านผู้ชมท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ๋ยนะกดกระดิ่งนะฮะแจ้งเตือนนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะฮะสนับสนุนบาโบด้วยการ บอกกดขามโฆษณานะฮะพี่น้องครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้บาโบเองขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะ สำบายดีสวัสดีครับ อีกสองกิโลพี่น้องเอ๋ยนะมุกดาหารนะฮะอำเภอดอนตาล สามสิบเจ็ดกิโล อีกสองกิโลก็ถือว่าเป็นจุดที่ เชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสิบสองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหได้เห็นจังหวัดมุกดาหารพี่น้องเอ๋ยนะฮะแท่งประปาสูงนะฮะ การประปาส่วนภูมิภาค อำนาจเจริญเลี้ยวขวา ว้าว มาฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะมาฮอดแล้วนะจุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อเนาะพี่น้องเนาะ ถนนหมายเลขสิบสองที่บาวบกเกินไปก่อนนะ เอ้าท่านผู้ชมก็ถือว่า ลาไปแล้วเพียงเท่านี้กันแล้วกันเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือบรรยากาศจุดที่บ่าวโบเดินทางมาถึงนะครับ คลิปนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่ สิบเจ็ดพี่น้องเอ๋ยนะสิบเจ็ดสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง อันนี้เป็นแยกเมืองใหม่